สิบสอง วิธีคิดบวกให้หลุดจากการคิดลบ ทำครบชีวิตดีขึ้นแน่นอน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแพรรี่แพรนะคะ แพรเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ แน่นอนว่าทุกคนก็คงอยากจะเป็นคนที่พัฒนาตนเอง และอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แพรดีใจที่มีโอกาสได้แบ่งปันคลิปนะคะ แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆ แต่แพรเชื่อมั่นว่าหลายๆคนที่เปิดใจยอมรับฟังนะคะ ก็จะได้ความรู้หรือว่าไอเดียดีๆในการใช้ชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นเหมือนกับที่แพรได้รับในวันนี้ และคลิปนี้นะคะ แพรจะรวบรวมความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ ว่าเขามีวิธีคิดอย่างไรในวันที่เขาเจออุปสรรคนะคะ เป็น สิบสอง วิธีคิดด้วยกัน ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงให้ไปสู่ความสำเร็จที่เราใฝ่ฝันค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนพูดว่าความคิดสามารถกำหนดชีวิตของคนได้ ที่สำคัญเราต้องรู้จักมองโลกในแง่ดี และก็ยังมีอีกหลายๆคนที่เข้าใจผิดว่าคนคิดบวกคือพวกโลกสวย แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ คนคิดบวกคือคนที่ยังมองทุกอย่างในแบบที่มันเป็น แต่ก็เลือกที่จะโฟกัสเฉพาะด้านที่ดี ทำให้มีวิธีคิดและการดำเนินชีวิตที่แตกต่างไปจากคนแบบอื่นนะคะ เรามาดูกันว่าพวกเขามีวิธีคิดและก็จัดการมุมมองตัวเองอย่างไร มี สิบสอง วิธีคิดด้วยกัน ไปฟังกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ รู้จักสร้างความสุขจากภายใน หลายคนมองหาความสุขจากสิ่งรอบตัวใช่ไหมคะ แต่คนคิดบวกเนี่ยจะสร้างความสุขที่มาจากภายในตัวเอง ไม่ว่าสิ่งรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน ความสุขของคนคิดบวกจะไม่มีวันหายไปง่ายๆ ข้อสอง ฝึกคิดบวกกับทุกปัญหา ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะต้องมองความทุกข์จากปัญหาที่เกิดขึ้นคนคิดบวกจะมองในสิ่งที่มันเป็นข้อดีของทุกปัญหา เพื่อสร้างกำลังใจและก็เตรียมความพร้อมนะคะ สำหรับความสำเร็จที่จะมาถึงไว้อีกด้วย ข้อสาม เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ และถ้าพวกเขาตกอยู่ในสภาวะที่สิ้นหวังมากเมื่อไหร่ ยิ่งต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเท่านั้น การมองโลกในแง่ร้ายไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้นทุกคนว่าจริงไหมคะ แต่การคิดบวกเนี่ยจะช่วยให้เรามองเห็นปัญหา มองเห็นทางออกของปัญหา และก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีลู่ทางในทางที่มันเป็นไปได้เพิ่มมากขึ้น ข้อสี่นะคะ ไม่สนใจคนคิดลบ คุณใช้เวลาอยู่กับคนแบบไหน โลกทั้งใบของคุณก็จะเต็มไปด้วยคนแบบนั้น ลองสังเกตชีวิตของตัวเองดูนะคะ ว่าตอนนี้รอบข้างของเราเป็นคนคิดแบบไหน ถ้าเป็นคนที่คิดลบ คิดแล้วทำให้ใจหดหู่ เราก็รีบถอยออกมาจากกลุ่มที่ทำให้โลกของคุณหดหู่ ก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่ถ้าวันนี้ไม่สามารถถอยออกมาได้ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะการงานที่เลือกไม่ได้ หรือสิ่งใดก็ตามที่อยู่ณปัจจุบัน อยากให้คุณตั้งใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะคะ ทั้งนี้ก็ไม่เอาตัวเองเข้าไปผูกมัดผูกพันกับคนที่คิดลบเป็นอันขาด ข้อห้า ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายทำให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาให้เรามีความสุข ลดความเครียด และช่วยให้เราไม่ต้องคิดลบกับรูปร่างตัวเองด้วยนะคะ ข้อที่หก ให้เวลากับธรรมชาติ หาเวลาเดินเหยียบหญ้าสีเขียวด้วยเท้าเปล่าในตอนเช้าดูบ้าง ถ้าคุณรู้สึกว่าเห็นสีเขียวของต้นไม้แล้วอยากหายใจเข้าลึกๆเมื่อไหร่ หมายความว่าได้เวลาจัดธรรมชาติให้ตัวเองแล้ว ข้อที่เจ็ด ไม่ฟุ่มเฟือย บอกลาภูมิแพ้ป้ายเซลล์หรือโปรโมชั่นที่ไม่จำเป็นนะคะ การบริหารเงินล้มเหลวจะทำให้คุณต้องผิดหวังกับตัวเองอย่างรุนแรง อ่า เก็บเงินไปลงทุนหรือว่าสร้างความทรงจำดีๆให้ตัวเองมันจะดีกว่าเยอะ ข้อที่แปด ยอมรับในความผิดพลาด วิธีเดียวที่เราจะเรียนรู้นะคะ แล้วก็เติบโตได้คือการยอมรับในสิ่งที่เราทำพลาดไป ถึงมันจะทำให้เรารู้สึกแย่ แต่มันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกเราว่า เรากำลังเรียนรู้ แล้วก็เลือกหนทางเดินที่ถูกต้อง ข้อเก้า จริงจังและรับผิดชอบ เมื่อถึงเวลาเกิดปัญหา คนคิดบวกจะไม่โยนความผิด หรือว่าจมอยู่กับความทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่จะเลือกโฟกัสทำในสิ่งที่ทำได้และพยายามแก้ไขปัญหานั้น โดยไม่เสียเวลาปวดหัวกับเรื่องที่ประเมินแล้วว่ามันควบคุมไม่ได้ อันนี้คือหลักการสำคัญของคนที่เขาคิดบวกเลยว่า อย่างที่เรารู้ว่าปัญหาเนี่ยมันมีอยู่สองกรณีเนาะ ก็คือปัญหาที่เราแก้ไขได้แล้วก็แก้ไขไม่ได้ อันไหนที่เราแก้ไขไม่ได้นะคะ เราเลิกที่จะโฟกัส แล้วเราไปเลือกโฟกัสปัญหาที่แก้ไขได้ อันนั้นจะดีกว่า เพราะว่าปัญหาที่แก้ไขไม่ได้อะ ยังไงมันก็แก้ไปไม่ได้อยู่แล้ว อ่า ถ้าจะเอาเวลาไปกลุ้ม ให้เราเอาเวลานั้นน่ะไปสร้างสรรค์ แล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาที่มันแก้ไขได้ดีกว่า อันนี้ต้องถามตัวเองนะคะ ข้อที่สิบ ฝึกควบคุมความคิดของตัวเอง การฝึกควบคุมความคิดที่เลวร้าย การมองโลกในแง่ลบเนี่ย เราจัดสรรให้ไปอยู่ในกรงที่มิดชิดที่สุดของในสมอง เพราะถ้าเราควบคุมความคิดตัวเองไม่ได้ แสดงว่าเราจะควบคุมการกระทำ แล้วก็คำพูดของเราไม่ได้ไปด้วยนะคะ ข้อที่สิบเอ็ด เชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้ ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการสิ้นหวังนะคะ คนที่คิดบวกจะไม่พยายามคิดว่าตัวเองสามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่พวกเขารู้ว่ามีวิธีก้าวผ่านปัญหาไปได้ด้วยความเชื่อที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ฟังอีกครั้งนะคะ พวกเขาจะไม่พยายามคิดว่าตัวเองสามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่เขารู้ว่ามีวิธีผ่านปัญหาไปได้อย่างแน่นอน ข้อที่สิบสอง ปฏิเสธให้เป็น คนคิดบวกจะรู้เสมอว่าควรทำอะไรให้คนรู้สึกดี อะไรที่จำเป็น และอะไรที่สำคัญ ทำในสิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุด ไม่แบกรับความคาดหวังที่เกินตัว และวิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่ใครๆก็สามารถทำได้ ลองตั้งใจฝึกดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าการเลือกรดน้ำให้กับความคิดที่สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองเนี่ย มันดีกว่ารดน้ำให้กับความคิดด้านลบ เพราะมันจะทำให้คุณภาพชีวิต คุณภาพความคิดของเราเองเนี่ย ถดถอยแล้วก็เสื่อมไปด้วยนะคะ ที่สำคัญก็จะทำให้เราพบเจอปัญหาได้มากขึ้น เพราะว่าการที่เรานำพาตัวเองไปสู่ความคิดในด้านลบ เวลาที่เราเจอปัญหานั้นเราจะไม่สามารถหาทางออกได้เลย เพราะว่าถ้าความคิดกับเขาเรียกว่าปัญญากับปัญหามันอยู่ในระดับเดียวกัน เราก็จะไม่สามารถก้าวผ่านปัญหานั้นได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องเอาปัญญาขึ้นมาสูงอีกระดับหนึ่ง ซึ่งก็คือการพัฒนาตัวของเราเองนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ฟังความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ คนคิดบวกกันไปแล้ว ทุกคนรู้สึกดีหรือว่าอยากจะพัฒนาตนเองในส่วนไหนกันบ้าง แชร์ไว้ในใต้คลิปได้นะคะ เราจะได้ร่วมกันแก้ไขเนาะ บางทีแบบมีบางจุดที่เรายังทำไม่ได้อย่างเงี้ย เราจะได้แชร์ประสบการณ์กันนะคะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ แพรฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ